นะคะ สักครู่นะคะ
เปลี่ยนวันแล้วเหรอครับ เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็นวันพฤหัสครับผมกับ
โอเคค่ะ เรา เรา stream แล้วนะคะทุกคน
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะฮะ เรากลับมากับเราว่าใช่แกว่าไง อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ เอ่อ เราเปลี่ยนวันนะครับทุกคนเป็นวันพฤหัสนะฮะ ก็เปลี่ยนมาสักสองอาทิตย์ได้แล้ว จากวันศุกร์นะครับ จาก จาก เอ่อ สามทุ่มครึ่งวันศุกร์มาเป็นสี่ทุ่มวันพฤหัสนะครับ เพราะว่าเราไม่ ไม่สะดวกทำรายการกันนะฮะ
<chuckles>
พยายามหาคำพูดที่ดูดีอยู่แต่ไม่มีอีก
<chuckles> ไม่ก็คือแบบเออเริ่มแบบพิธีพิธีกรเริ่มแบบมีการมีงานแล้วค่ะเอาจริงๆถ้าว่ากันง่ายๆเออแบบว่าทำงานพี่นัททำงานอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนก็เริ่มไม่ค่อยมีเวลาพี่ริวก็เริ่มจะมีถ่ายซีรีส์ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อุ๊ย อืม อือหือ
ก็เลยไม่ว่างครับก็เลยพยายามหาวันคือคือช่วงวันศุกร์อ่ะมันจะเป็นแบบ
ครับ
feel แบบคือทุกคนต้องทำงานพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราก็คิดว่าวันพฤหัสนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม คิดเองเออเองอีดอก
อืม คิดเองเออเองแต่ว่าจริงๆอ่ะมันยังไม่ได้ถาวรเนาะนัดเหมือนเหมือนที่เราบอกอะเออเหมือนประมาณว่าถ้าวันไหนที่จะเลื่อนอีกเดี๋ยวเราจะบอก
ใช่ครับ อืม ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ฝากกดติดตามแอคตะละบุ๋มสีม่วงๆไว้นะฮะ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับ ครับ วันนี้ก็จะเหงาๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าวันนี้พี่ตั๊ก เอ่อ ขอลาหยุดนะฮะ ไม่จริงๆพี่ตั๊กไม่ได้ขอลาหรอก เราอยากให้พี่ตั๊กไปหยุดบ้าง งงปะ คือแบบว่าเพื่อน เพื่อนให้เพื่อนพักผ่อนบ้าง อืมเราก็เลยมารันกันเองนะฮะ
อืม
สวัสดี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนใน สเปซ นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทาง สตรีม ทาง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีผู้ฟังทางบ้านทุกคนนะฮะ วันนี้เรามีหัวข้ออะไรครับพี่พิว
วันนี้เหรอ <chuckles>
ใครใคร
วันนี้เหรอนะ
อืม วันนี้ วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่มาเร็วกว่ากูก็คือน้องบูนั่นเองนะฮะ วันนี้น้องบู
แล้วแล้ววันนี้เหงามากอะ
เออ
อ่ะ
วันนี้ดูเหงามากค่ะ
สวัสดีน้องบูครับผม เอาสู่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่กูแบงค์ไปพักหนึ่งกูกำลังคิดอยู่อ่าเดี๋ยวให้จะให้น้องบูเล่าดีกว่าบูมีเรื่องเล่า
มีน้อง น้องแปดบอกว่า น้องแปดในแท็กบอกว่า พี่ตั๊กหยุดไปนวดคอตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะ แรงมากนะ พี่ตั๊กยังไม่หายคอยืดอีกเหรอคะ อ่ะ มาที่น้องบูกันดีกว่าฮะ เราเริ่มเลยละกันน้องบูครับ
นะ
สวัสดีครับ
โบ
ขอบคุณมากฮะน้องบูวันนี้ที่มาร่วมรายการกันนะฮะ
ไม่ๆ ๆ เมื่อกี้เพิ่งได้ยินค่ะ เพิ่งได้ยินตอน ตอนพี่พิวเรียกบูเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ เอาไม่ได้ยินเสียงพี่เหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ยิน ได้ยินแค่เมื่อกี้ที่พี่พิวเรียกบูเมื่อกี้ เพิ่งได้ยินเมื่อกี้เลยค่ะ
อ่ะเอาละเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเหรอ?
<chuckles> เริ่มเลย
อืม
เริ่มเลยครับ
ปกติ ปกติไม่เคยเปิดอะ
มาครับ
อย่างบูเล่าต่อจากรอบอาทิตย์นู้นน่ะ ที่ได้เล่าอะค่ะ
ครับ
อือหือ
เฮ้ย พี่พิวจะเริ่มไงอะ บูเริ่มไม่ถูกอะ ปกติไม่เคยเริ่มคนแรกเลยอะ
<chuckles> <chuckles>
คิดว่าบูก็คิดว่ามีคนเล่าไปแล้วดิ
ไม่ก็คือจะ จะ จะเกริ่นยังไงเธอเธอกดเกริ่นมาก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามเดี๋ยว